เป็นพระองค์เล็กนะฮะหรือเรียกว่าเป็นเล็กพริกขี้หนูก็ว่าได้นะฮะ เรามาไล่เรียงกันเห็นไหมฮะซึ่งสีสันเนี่ยจะค่อนข้างแยกออกและชัดเจนนะดูง่ายนะฮะ มีเสี้ยนจากบล็อกนะฮะกระจายอยู่ทั่วองค์ทั้งสององค์เลยนะครับเห็นไหมฮะ สวัสดีครับผมเอ็ม หัตถ์เทพนะฮะวันนี้นะครับก็ตรงกับวันตรุษจีนนะฮะก่อนอื่นเลยฮะขออนุญาตอวยพรเพื่อนๆพี่ FC ทุกท่านนะฮะซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้นะครับเฮงๆรวยๆนะฮะเงินทองไหลมาเทมาตลอดทั้งปีเลยนะฮะ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับเป็นพระหนึ่งรุ่นนะฮะเป็นพระองค์เล็กนะฮะหรือเรียกว่าเป็นเล็กพริกขี้หนูก็ว่าได้นะฮะเป็นเหรียญหยดน้ำนะพิมพ์ยอดขุนพลนะฮะเดี๋ยวไปชมวิธีการดูเบื้องต้นกันเลยนะครับวันนี้นะฮะผมนำมาให้ชมทั้งหมด4เนื้อนะฮะ2องค์แรกเนี่ยเป็นเนื้อทองคำนะฮะ2องค์นี้เป็นเนื้อเงินนะฮะ2องค์ซ้ายนี่เป็นเนื้อนวะโลหะนะฮะแล้วก็เป็นเนื้อทองแดง4องค์นะฮะก็รุ่นนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด4เนื้อนะฮะ เหรียญรุ่นนี้นะฮะลักษณะเหรียญจะเป็นรูปแบบหยดน้ำนะฮะเรียกว่าเป็นยอดขุนพลนะฮะหรือบางท่านก็บอกว่าเป็นท้าวเวสสุวรรณนะฮะเห็นไหมครับอันดับแรกนะเห็นไหมครับว่า รอบๆองค์พระเนี่ยจะมีเป็นเส้นสายนะฮะเสี้ยนจากบล็อกนะฮะกระจายอยู่ทั่วเหรียญเลยนะฮะเห็นไหมฮะซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยเราจะเห็นทุกองค์เลยที่เป็นแบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะเอาทองคำให้ดูหนึ่งองค์นะฮะ สององค์นี้ที่นำให้ชมเนี่ยจะเป็นเนื้อทองคำนะฮะถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจะมี เสี้ยนจากบล็อกนะฮะกระจายอยู่ทั่วองค์ทั้งสององค์เลยนะครับ เห็นไหมฮะ ผมจะค่อยๆพลิกเหรียญให้ดูนะฮะ เหรียญรุ่นนี้ลักษณะจะเป็นแอ่งกระทะนะถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจะเป็นแอ่ง เห็นไหมฮะ แอ่งแบบนี้นะฮะก็คือจะโค้งลงไปนะฮะตัวเหรียญเนี่ยจะโค้งลงไป พื้นเหรียญนะฮะ ถ้าสังเกตมองด้านข้างเราจะมองเห็นว่าพระเนี่ยเหมือนจะจมลงไปในตัวเหรียญเลยนะฮะเพราะว่าเหรียญเนี่ยจะโค้งเป็นแอ่งกระทะนะฮะแล้วเหรียญจะมีลักษณะที่บางนะฮะ เหรียญที่ลอกเลียนแบบเท่าที่ผมพบเจอเนี่ยเหรียญเขาจะหนานะฮะจะไม่บางแบบนี้นะฮะเพื่อนๆสังเกตเลยนะถ้าเหรียญหนาๆนี่เราต้องพิจารณาเพิ่มเติมนะฮะแต่ถ้าเป็นเหรียญที่บางนะฮะแล้วก็เป็นแอ่งกระทะแบบนี้นะฮะโอกาสแท้สูงมากๆนะฮะ พระเนี่ยจะมีความคมชัดนะฮะรอบองค์พระจะมี เสี้ยนนะฮะเสี้ยนจากองค์พระกระจายอยู่ทั่วเหรียญเป็นรัศมีนะฮะแบบนี้นะฮะ ในเหรียญเนื้อทองคำนะฮะถ้าเราสังเกตดีๆนะฮะบางองค์ก็จะมีโค้ด อุข้างหลังนะฮะเห็นไหมฮะเพียง1โค้ดนะฮะ แต่บางองค์นะฮะจะมีโค้ดอุข้างหลัง2โค้ดนะฮะก็แล้วแต่ การต่อโค้ดนะฮะในครั้งนั้นนะฮะก็เป็นพระแท้ทั้ง2องค์นะเห็นไหมฮะ รอบโค้ดเนี่ยเราก็ยังเห็นกระแสโลหะวิ่งอยู่เหมือนกันนะฮะในรอบโค้ด2ตัวนี้หรือตัวนี้จะเห็นเป็นกระแสโลหะเห็นไหมเป็นเส้นๆวิ่งกระจายกระจายอยู่ทั่วเหรียญนะฮะ เสี้ยนที่พื้นเหรียญเนี่ยของแท้จะมีความคมชัดมากนะเห็นไหมฮะ ผมสังเกตเห็นหลายๆเหรียญก็จะมีเป็นเส้นแบบนี้นะฮะ คาดเดาว่ามาจากบล็อกนะหรือมาจากแม่พิมพ์ในการกดพิมพ์นะฮะเห็นไหมฮะก็จะเห็นเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ อันนี้เป็นวิธีการดูเบื้องต้นนะฮะอันนี้เป็นเนื้อทองคำนะฮะเดี๋ยวผมจะนำเนื้อเงินให้ชมกันนะฮะ ต่อไปนะฮะเป็นเนื้อเงิน2องค์เนี่ยที่ผมนำมาให้ชมเป็นเนื้อเงินกับดำนะฮะบางองค์ก็จะเป็นเนื้อเงินผิวกระจกนะฮะก็ขึ้นอยู่กับการเก็บรักษานะฮะสององค์นี้ก็เป็นเนื้อเงินกับดำดูง่ายนะฮะเห็นไหมครับว่าพื้นเหรียญเนี่ยจะมีเป็นเสี้ยนนะฮะกระจายกระจายอยู่ทั่วเหรียญนะเหมือนเป็นรัศมีนะฮะ แล้วพื้นเหรียญเนี่ยจะเป็นแอ่งกระทะนะฮะเห็นไหมฮะ พื้นเหรียญจะเป็นแอ่งกระทะแบบนี้นะฮะ ถ้าพื้นเหรียญไม่ใช่แอ่งกระทะนะฮะโอกาส ไม่แท้สูงนะผมย้ำนะฮะเป็นแอ่งแบบนี้นะฮะเป็นแอ่งลงไปนะฮะแล้วพระเหมือนจมลงไปในพื้นเหรียญเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูอย่างนี้นะฮะเป็นแอ่งโค้งๆนะฮะโค้งๆอย่างนี้นะฮะ เห็นไหมครับโค้งๆอย่างนี้นะฮะ อันนี้ด้านหน้านะฮะด้านหลังเหมือนกันนะฮะเห็นไหมว่าเหรียญเนื้อเงินก็จะเหมือนเนื้อทองคำทุกอย่างเลยนะฮะ ให้ดู2เหรียญนะฮะเหมือนกันเลยมีโค้ดอุนะฮะแล้วโค้ดจะมีความคมชัดนะฮะของที่ลอกเลียนแบบหรือของเก๊นะฮะโค้ดเขาจะตัวใหญ่ๆนะเพราะว่าเขาถอดพิมพ์มานะโค้ดเขาจะมีลักษณะกว้างๆนะฮะแต่ของแท้เนี่ยโค้ดจะตัวเล็กๆคมๆนะฮะเห็นไหมฮะจะมี กระแสเสี้ยนองค์พระกระจายกระจายอยู่ทั่วองค์นะเห็นไหมฮะก็แบบนี้เป็นพระที่ดูง่ายนะฮะ บางจังหวะก็จะเป็นเม็ดๆอย่างนี้นะเห็นไหมฮะเป็นกากแบบนี้เห็นไหมฮะ บางช่วงก็เป็นกากแบบนี้นะฮะ ลองดูนะฮะ เส้นนี้น่าจะมาจากตอนปั๊มพระนะฮะเห็นไหมฮะเป็นเส้นๆแบบนี้นะซึ่งเห็นทุกเหรียญเหมือนกันหมดเลยนะ ต่อไปนะฮะจากเนื้อเงินแล้วเรามาดูเนื้อนวโลหะนะฮะเนื้อนวโลหะเนี่ยเท่าที่ผมพบเจอเนี่ยจะเป็นสีออกม่วงๆนะฮะ จะบอกม่วงก็ไม่ใช่เอาอย่างนี้แล้วกันสีเขาจะเป็นออกดำๆนะฮะดำๆแล้วก็เหลือบๆเหลือบๆส้มๆแบบนี้นะฮะ ตามซอกเนี่ยจะมีเหลือบส้มๆแบบนี้นะฮะจะเรียกว่าเป็นเนื้อนวโลหะนะฮะเห็นไหมฮะองค์นี้อาจจะมีนิดนึงให้เห็นบ้างนะฮะถ้าเป็นเหลือบๆแบบนี้จะเป็นเนื้อนวโลหะแต่ถ้าเป็นผิวไฟส้มๆแบบนี้นะฮะจะเป็นเนื้อทองแดงนะฮะต้องแยกกันอย่างนี้นะฮะ ผิวส้มๆแบบนี้เป็นทองแดงผิวเหลือบๆแบบนี้นะฮะดำๆเหลือบๆส้มๆตามขอบตามซอกอย่างนี้จะเป็นเนื้อนวโลหะนะฮะอย่าเข้าใจผิดอย่าสับสนนะฮะราคาจะต่างกันพอสมควรเลยนะฮะ ยอดขุนพลเนื้อทองแดงสวยๆเล่นกันต้องมีหลักหมื่นขึ้นแล้วเนอะปัจจุบันเพราะว่าเป็นพระที่มีรูปแบบสวยงามนะฮะแล้วก็ปัจจุบันเริ่มหายากแล้วนะฮะ ต่อไปดูด้านหลังนะฮะ ด้านหลังเห็นไหมฮะว่า ยังคงเหมือนกันทุกอย่างเลย ทุกเนื้อเนี่ยเหมือนกันหมดเลยเห็นไหมฮะ มี เสี้ยนจากองค์พระเห็นไหมฮะเสี้ยนจากองค์พระกระจายอยู่รอบเหรียญเลยแล้วก็จะมีกากแบบนี้ขึ้นด้วยทุกเหรียญจะเป็นเหมือนกันหมดเห็นไหมฮะมีกากและมีเส้นตรงนี้นะฮะที่มาจากแม่พิมพ์นะฮะของบล็อกนะครับต่อไปเป็นเนื้อทองแดงเนื้อทองแดงเนี่ย สีเขาจะออกเป็นส้มๆนะฮะซึ่งผมนั่งสังเกตดูเนี่ยผมมีอยู่4เหรียญเนี่ยเหมือนกันหมดเลย4เหรียญนะฮะก็คาดเดาได้ว่าจริงๆเนื้อทองแดงกับเนื้อนวโลหะก็จะ สามารถแยกแยะได้ง่ายนะฮะเห็นไหมฮะแบบนี้เลยเป็นสีออกส้มๆนะฮะบางองค์ก็จะเป็นผิวไฟแดงๆด้วยเนาะเห็นไหมฮะ ทุกองค์นะฮะจะเป็นแอ่งกระทะหมดนะฮะเห็นไหมฮะเดี๋ยวผมให้ดูทีละองค์นะองค์ซ้ายองค์ขวาก่อน แอ่งแอ่งเห็นไหมฮะ องค์ที่2นะฮะ จะเป็นแอ่งแบบนี้เห็นไหมฮะองค์ที่3นะฮะ จะเป็นแอ่งแอ่งเห็นไหมฮะองค์ที่4นะฮะ เป็นทุกองค์เป็นแอ่งกระทะเหมือนกันหมดนะฮะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะฮะ ด้านหลังลักษณะของเหรียญเนี่ย โค้ดเนี่ย ดูลักษณะของเหรียญก่อนด้านหลังเนี่ยจะมีเป็นเสี้ยนนะฮะเสี้ยนในพื้นเหรียญนะฮะกระจายทั่วองค์เลยนะเห็นไหมฮะ เสี้ยนพื้นเหรียญกระจายอยู่ทั่วองค์เลยนะฮะ ซึ่งทุกเหรียญเนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยโอ้โหไม่ต่างกันเลยนะเห็นไหมฮะ ทุกเหรียญไม่ต่างกันเลยแล้วก็ตรงด้านบนเนี่ยอาจจะมีเส้นที่มาจากบล็อกนะฮะหรือมาจากแม่พิมพ์ในการปั๊มนะเห็นไหมฮะจะเหมือนกันเลยสี่เหรียญเนี่ยเหมือนกันเลย แล้วก็โค้ดเนี่ยคมชัดนะเหมือนกันทุกองค์เลยนะฮะเห็นไหมฮะ พื้นเหรียญบางองค์จะมีเป็นกลากขึ้นด้วยเห็นไหมฮะ เป็นพระแท้ที่ดูง่ายนะแบบนี้ เหรียญเท่าที่ผมสังเกตนะส่วนมากเหรียญเขาจะบางนะ เหรียญเขาจะบางเกือบทุกเหรียญเลยนะ ซึ่งถ้าใครเจอเหรียญหนาๆก็อยากจะให้ลองพิจารณาเพิ่มเติมนะฮะดูรายละเอียดอย่างที่บอกไปนะฮะว่าเพราะว่าพระหนึ่งองค์ก็มีวิธีการดูเยอะเนาะให้ดูอย่างนี้แล้วกันเหรียญเนี่ยจะมีความบางไม่ได้หนาเลยนะเห็นไหมฮะ โอเคนะฮะก็เป็นวิธีการดูเบื้องต้นนะฮะในพระรุ่นนี้เดี๋ยวผมจะนำ ทุกเหรียญมาเทียบให้ดูแล้วกันเริ่มตั้งแต่ทองคำนะฮะ เริ่มตั้งแต่ทองคำนะฮะ เนื้อเงินนะฮะ เนื้อนวโลหะนะฮะ เนื้อทองแดงนะฮะ เรามาไล่เรียงกันเห็นไหมฮะซึ่งสีสันเนี่ยจะค่อนข้างแยกออกและชัดเจนนะดูง่ายนะฮะ ทองคำนะฮะสีทองแบบนี้ดูง่ายกระแส เสี้ยนพื้นเหรียญ เห็นไหมฮะกระจายเหมือนกันเลยทุกองค์เนี่ยเป็นเหมือนกันหมดพระนี่มาจากบล็อกเดียวกันนะฮะการกดปั๊มการปั๊มพระก็เหมือนกันทุกเหรียญนะเห็นไหมฮะ เหรียญจะบางนะทุกองค์จะเป็นแอ่งกระทะหมดเลยนะฮะเห็นไหมฮะ ก็เป็นทั้ง4เหรียญ4เนื้อนะฮะวันนี้นำมาให้ชม วิธีการดูเบื้องต้นกันนะฮะ โอเคนะฮะ วันนี้นะครับเพื่อนพี่ทุกท่านนะครับก็ได้ความรู้กันไปไม่มากก็น้อยนะฮะก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะฮะสำหรับวันนี้ผมเอ็ม หัตถ์เทพก็ต้องขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ